ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง
ขออภัยด้วยนะคะอ่าเราเข้าสู่ช่วงเวลาของไลฟ์สด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันที่ผ่านมาค่ะสำหรับเช้าวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตีห้ากับอีกเก้านาทีมาที่ข่าวแรกค่ะรัฐบาลจัดพิธีบวงสรวงพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบหนึ่งร้อยปีรัฐบาลจัดพิธีบวงสรวงการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบหนึ่งร้อยปี ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดสุทัศน์เทพวรารามโดยมีพระพรหมวชิรมุนีเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสค่ะทางรัฐบาลก็ขอเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน ณ วัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะเพื่อเรียนรู้พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจนอกจากนี้ก็รับชมการแสดงวัฒนธรรมหลากหลายภายในงานอีกด้วย ส่วนข่าวต่อมาค่ะคืนแรกของทิศอลงกตและหมอบีนอนหลับได้ อยู่ห้องกักโรคห้าวัน ภายหลังจากที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางอนุญาตฝากขังอดีตพระอลงกตอดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุกับนายเสกสรรหรือหมอบีในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำการจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตฟอกเงินและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินโดยอดีตพระอลงกตไม่ยื่นประกันส่วนหมอบีศาลไม่อนุญาตให้ประกัน ล่าสุดค่ะนะเมื่อเช้าที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ต้องอยู่ในเรือนจำนะคะโดยนางกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์ผบ.เรือนจำจังหวัดนนทบุรีในฐานะรองโฆษกกรมราชทัณฑ์ได้เปิดเผยค่ะว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะหลังจากที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพได้รับตัวอดีตพระอลงกตและนายบีมาที่เรือนจำในขั้นตอนแรกก็มีการตรวจร่างกายทั่วไปตามปกติทั้งสองรายก็ให้ประวัติว่ามีโรคประจำตัวนะคะและได้นำยารักษาในการ รับประทานติดตัวมาด้วยนะซึ่งทางเรือนจำก็อนุญาตให้ใช้ยานั้นได้นะคะโดยวันนี้เนี่ยแพทย์ประจำเรือนจำก็จะทำการตรวจร่างกายทั้งสองคนนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็จะให้นำประวัติการรักษามาประกอบการรักษาอย่างต่อเนื่องโดยสำหรับอดีตพระอลงกตสามารถที่จะเดินเองได้นะคะโดยที่ไม่ต้องใช้รถเข็นและไม่ได้แสดงอาการเครียดให้เห็นมากนักส่วนในบีก็มีการตรวจประเมินสุขภาพจิตก็พบว่ามีความเครียดเล็กน้อยสามารถพูดคุยได้ตามปกติไม่ได้ซึมหรือแยกตัวและไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษค่ะซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาทั้งคู่ก็สามารถที่จะนอนหลับได้ตามปกติและอยู่ระหว่างการปรับตัว ไปต่อที่สน.หนองจอกค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็จับเครือข่ายยาบ้าที่กำลังจะ ส่งต่อไปที่ภาคใต้นะคะก็ยึดยาบ้าได้เกือบ สามแสน เม็ดทางด้านตำรวจฝ่ายสืบสวนสน.หนองจอกได้ทำการสืบสวนติดตามพฤติกรรมของคู่รักเครือข่ายส่งยาบ้าจากกรุงเทพลงสู่ภาคใต้ค่ะโดยขนส่งผ่านทางบริษัทขนส่งเอกชนจนนำไปสู่การออกหมายจับในฐานความผิดร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าโดยมีไว้ซึ่งครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยการกระทำเพื่อการค้าและเป็นการก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนและกระทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปจากนั้นทางด้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนของสน.หนองจอกก็ได้ทำการจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญามีนบุรีทั้งสองรายนี้นะคะแล้วก็มีการสืบสวนขยายผลจนสามารถตรวจยึดยาบ้าจำนวน สองหมื่น เม็ดและยังสามารถสกัดการส่งยาบ้าทางพัสดุโดยมีการประสานกับทางชบคร้อยตชดสี่หนึ่งเจ็ดนอกจากนี้ก็มีสภ.ขุนทะเล รวมถึงปปส.ภาคแปดและกอรมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำการตรวจยึดยาบ้าเพิ่มเติมได้อีก สอง แสนสี่หมื่น เม็ดจากคลังกระจายสินค้าบริษัทขนส่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมทั้งการตรวจยึดยาบ้าได้ทั้งหมดคราวนี้เนี่ยนะคะเป็นจำนวน สองแสนหกหมื่น เม็ดค่ะและนอกจากนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ก็จะมีการขยายผลเครือข่ายของผู้ค้ายาบ้ากลุ่มนี้ต่อไป คราวนี้ก็ไปต่อที่ เรื่องของ นายภูมิธรรมค่ะสั่งเก็บหลักฐานทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดจะนำไปหารือในการประชุม จี บี ซี ในวันที่ สิบ กันยายนที่จะถึงนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดเมื่อวันวานและพบว่าเป็นระเบิดใหม่ค่ะว่าเมื่อเช้าได้มีการหารือกับทางพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาราชการแทนรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมให้เก็บหลักฐานเพื่อนำไปใช้ในการหารือในการประชุมคณะกรรมการชายแดนไทยกัมพูชาหรือ จี บี ซี ในวันที่ สิบ กันยายนที่จะถึงนี้นะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ค้างจากการประชุมครั้งที่ผ่านมาและกัมพูชาเองก็ปฏิเสธที่จะพูดคุยซึ่งกัมพูชายอมรับ ให้นำประเด็นดังกล่าวเนี่ยเข้ามาหารือในการประชุมในวันที่ สิบ กันยายนนี้ค่ะส่วนทางกัมพูชาก็ออกมาแสดงความเสียใจกับเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังคงปฏิเสธนะคะว่าระเบิดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นทุ่นระเบิดเก่าไม่ใช่ของใหม่แต่ด้านนายภูมิธรรมก็กล่าวว่าก็ต้องดูที่ข้อเท็จจริงและหลักฐานส่วนจะยกระดับการตอบโต้หรือไม่ก็ต้องเข้าใจกระบวนการในการแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศและเมื่อเรากระทำตามกระบวนการนี้แล้วซึ่งต่างชาติเนี่ยก็ชื่นชมการดำเนินการของประเทศไทยนะคะและเมื่อวานนี้ก็มีการร่วมรับประทานอาหารค่ำกับทางเอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยท่านก็ชื่นชมไทยค่ะที่ดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายซึ่งถ้าหากว่าเราไม่ระมัดระวังหรือดำเนินการอะไรลงไปก็อาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนในอดีตที่เราจะต้องเสียปราสาทพระวิหารไปและการดำเนินการประท้วงของไทย ทำให้ เราได้ยืนอยู่ในจุดที่ได้รับการสนับสนุนจากนานาชาติเพราะถึงที่สุดแล้วนะก็เหมือนเราได้ดำเนินการตามกฎหมาย มีเรื่องของเพลิงไหม้ค่ะเป็นเพลิงไหม้ร้านรับจัดดอกไม้ซอยวิภาวดีรังสิตห้าสิบหก เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าเกิดเพลิงไหม้ในซอยวิภาวดีรังสิตห้าสิบหกถนนวิภาวดีเขตหลักสี่กรุงเทพลักษณะบ้านเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้สองชั้นนะคะประกอบกิจการรับจัดดอกไม้ในงานพิธีต่างๆและ ใช้เป็นที่พักอาศัยต้นเพลิงเนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณชั้นล่างค่ะเพลิงได้ลุกไหม้เสียหายหมดทั้งหลังแล้วก็ยังมีการลุกลามไปที่รถยนต์ส่วนบุคคลเป็นรถเก๋งสีขาวหมายเลขทะเบียนกรุงเทพได้รับความเสียหายที่ฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหลังบริเวณหลังคาและห้องผู้โดยสารพื้นที่เสียหายโดยประมาณห้าสิบตารางเมตรรถดับเพลิงก็ใช้น้ำดับเพลิงจนกระทั่งเพลิงสงบสำหรับข้อสันนิษฐานเบื้องต้นของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะเพราะว่าบ้านต้นเพลิงเนี่ยเกิดเสียหายหมดทั้งหลังในที่เกิดเหตุไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะเราไปที่จังหวัดเชียงรายกันต่อนะมีเหตุสลดใจนะคะนะพ่อเฒ่าวัยเจ็ดสิบสองตามง้อเมียเก่าไม่สำเร็จชักปืนยิงได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะลั่นไกลปิดชีพตัวเองกลางตลาดนัด เกิดเหตุสะเทือนขวัญบริเวณตลาดนัดข้างๆตลาดสดห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเมื่อพ่อเฒ่าวัยเจ็ดสิบสองปีค่ะได้ใช้อาวุธปืนยิงอดีตภรรยาได้รับบาดเจ็บก่อนที่เขาจะตัดสินใจใช้อาวุธปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเองเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทางตำรวจสภ.เมืองเชียงรายพร้อมด้วยหน่วยเกื้อหน่วยกู้ภัยนะคะก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุพบร่างของผู้เสียชีวิตชายไทยอายุเจ็ดสิบสองปีเป็นชาวตำบลท่าสายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะก็นอนเสียชีวิตอยู่ใกล้กับอาวุธปืนสั้นหนึ่งกระบอกและยังมีรถจักรยานยนต์จอดอยู่ด้วยอีกหนึ่งคันส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเป็นหญิงไทยอายุห้าสิบสามปีถูกยิงที่บริเวณขาทางด้านเจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บหญิงรายนี้ส่งที่โรงพยาบาลนะคะจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าผู้ตายและผู้ได้รับบาดเจ็บเพิ่งจะเลิกรากันไปได้ไม่นานค่ะโดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยทางฝ่ายหญิงก็กำลังเตรียมที่จะขายของที่ตลาดนัดแต่ทางฝ่ายชายก็ตามมาง้อเพื่อขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จจนกระทั่งเกิดปากเสียงกันอย่างรุนแรงทางด้านฝ่ายชายก็เลยใช้อาวุธปืนที่เตรียมมายิงฝ่ายหญิงที่ขาได้รับบาดเจ็บก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะใช้อาวุธปืนกระบอกเดียวกันจ่อที่ขมับและลั่นไกทำให้เสียชีวิตดังกล่าว มาเติมอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีหนุ่มใหญ่คนขยันรับงานตัดต้นไม้ปรากฏว่าพลาดโดนกิ่งไม้หนีบร่างได้รับบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งนะคะว่ามีชายตัดต้นไม้แล้วก็ถูกต้นไม้หนีบร่างทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณบ้านโคกสูงตำบล โคกสูงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงจุดเกิดเหตุก็พบคนเจ็บค่ะชื่อนายแดงต้อยอายุ สี่สิบหก ปีได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสหมดสติทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันนำร่างของผู้ได้รับบาดเจ็บรายนี้เนี่ยลงมาจากต้นไม้นะคะพร้อมกับทำการ ซี พี อาร์ และนำตัวคนเจ็บส่งที่โรงพยาบาลหนองหานทางญาติญาติคนเจ็บก็เล่าว่านายแดงต้อยคนนี้เนี่ยเป็นคนขยันไม่มีลูกไม่มีเมียค่ะใครจะจ้างทำอะไรก็ไปไม่เกี่ยงงานแล้ววันนี้เนี่ยนายแดงต้อยก็รับงานตัดต้นไม้ให้กับคนที่รู้จักนะคะแต่ก็เกิดพลาดโดนต้นไม้หนีบจนกระทั่งอาการสาหัสทางด้านเจ้าหน้าที่นะก็ให้การช่วยเหลือนะคะในส่วนของสาเหตุทางตำรวจสภ.หนองหานก็จะได้ทำการสอบสวนกันต่อไป เราเติมอีกข่าวหนึ่งนะคะสันทนะร้องภูมิธรรมคล้านดันผู้ช่วยผบตรขึ้นพลตำรวจเอกแฉเอี่ยวฟอกเงินสถานบันเทิงลั่นคดีชูวิทย์ยังไม่จบ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินายสันทนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลได้เดินทางมาติดตามความคืบหน้าหลังจากที่เคยยื่นหนังสือคัดค้านในเรื่องของการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับสูงเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะพร้อมกับนำหลักฐานการรับสวยสถานบันเทิงของสน.แต่ละพื้นที่มาแสดงต่อสื่อด้วยอ้างว่าเป็นเงินสวยที่ส่งต่อระดับกองบัญชาการ นายสันทนะยังบอกอีกด้วยนะคะว่าหนังสือที่เข้ามายื่นคัดค้านการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจยศพันตำรวจโทที่กำลังจะเลื่อนขึ้นไปเป็นพลตำรวจเอกหรือรองผบตรได้ส่งถึงนายภูมิธรรมเวชยชัยประธานกตรเพื่อพิจารณาในที่ประชุมโดยย้ำว่าการพิจารณาตามพรบตำรวจแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตรา แปดสิบสอง ไม่ควรจะดูแค่อาวุโสแต่ต้องคำนึงนึกถึงพฤติกรรมและจริยธรรมของนายตำรวจด้วยพร้อมกับอ้างว่ามีหลักฐานการนำเงินจากเว็บพนันไปสร้างสถานบันเทิงเพื่อฟอกเงินแถวแถวย่านประเสริฐมนูกิจพระรามเก้าและห้วยขวางซึ่งมีการส่งสวยรายเดือนหลายแสนบาทการเรียกร้องครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อตามกระแสหรือหิวแสงแต่เพื่อติดตามความคืบหน้าที่ได้ร้องเรียนเอาไว้หากไม่ได้รับการพิจารณาก็จะเดินหน้าร้องต่อปปช.นายสันทนะกล่าวนะคะส่วนกรณีศาลอาญากรุงเทพใต้พิพากษาจำคุกนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แปดเดือนฐานหมิ่นประมาทโดยไม่ต้องรอลงอาญานายสันทนะก็ระบุว่ายังมีอีกหลายคดีที่อยู่ระหว่างการดำเนินการทั้งชั้นพนักงานสอบสวนและอัยการโดยมองว่าคำพิพากษาครั้งนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นและเตรียมจัดงานเลี้ยงฉลองชัยชนะ ส่วนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ลงพื้นที่บ้านผาบ่องติดตามการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพายุคาจิกินะคะนายอุดมศักดิ์ขาวหนูนารองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ลงพื้นที่บ้านผาบ่องตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนในการติดตามให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบผลกระทบจากอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากจากพายุคาจิกิโดยมีหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมกับรองผู้อำนวยการโครงการชลประทานแม่ฮ่องสอนและยังมีผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาแม่ฮ่องสอนรวมทั้งผู้แทนจากสำนักการจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งสาขาแม่ฮ่องสอนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่นะคะโดยพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากจากอิทธิพลของพายุคาจิกิเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะขณะที่หลายๆหน่วยงานในจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็มีการเร่งให้การช่วยเหลือทั้งการเคลียร์เส้นทางเพื่อเปิดเส้นทางการสัญจรโดยขอความร่วมมือผู้สัญจรให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางเนื่องจากว่าบางจุดของถนนก็ยังมีน้ำกัดเซาะไหลทางนะคะซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ทำการติดตั้งอุปกรณ์แจ้งเตือนให้ระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ที่ใช้เส้นทางค่ะทั้งหมดคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันที่ผ่านมานะคะตอนนี้ก็จะนะขอขอบคุณสำหรับข้อความที่ได้รับมาจากทุกท่านที่ชมไลฟ์สดนะคะไม่ว่าจะเป็นจากทาง Facebook YouTube หรือว่าจะเป็น TikTok ก็แล้วแต่นะของทาง Facebook เช้าวันนี้เนี่ยนะคะก็จะมีของคุณหนุ่มดาวเหนือคุณบอยธนัชชนคุณศรีนินนำแต่โชคนะคะทักทายมาแล้วก็บอกว่านะฟังทุกเช้าเลยขอบคุณมากๆค่ะมีของ เอ่อ YouTube นะคะที่เข้ามาในเช้าวันนี้หลายท่านอยู่เหมือนกันของคุณพราวมณีมียิ้มบอกวันนี้ลมดีจังเลยแต่ไม่มีฝนนะคะคุณปิ่นชัยมียิ้มคุณณภาพรคุณอนนบคุณสุบินอินทเสนอยู่ศรีสะเกษนะเมื่อเช้าวานนี้ศรีสะเกษฝนตกนะคะแต่วันนี้เนี่ยคุณสุบินบอกว่าไม่มีฝนเลยอุณหภูมิยี่สิบหกองศาคุณสุรศักดิ์ฟาร์มด้วยเช่นเดียวกันค่ะวันนี้ที่หนองหานก็ไม่มีเม็ดฝนเลยมาส่งกลับบ้านด้วยเหมือนเหมือนกับคุณอรวรรณกดีโรจน์นะคะคุณปริยาชัยประทุมนกกระบีคุณสุวัฒน์คุณนิตยาทางด้านอุบลราชธานีก็บอกว่าฝนหยุดตกไปแล้วนะตอนนี้ก็มาเดินออกกำลังกายตามปกติยี่สิบสี่องศาค่ะส่วนคุณมาโนชสำโรงทองนี่ท่านนี้อยู่ที่บางพลีสมุทรปราการนะคะยี่สิบเจ็ดองศาสมุทรปราการก็ไม่มีฝนเช่นเดียวกันคุณภัทรอุณหนันท์คุณ ก้าวบอมนะคะมาทักทายป่าซบจัดให้แล้วก็จะมีของกำนันสุรพลบุญยศะด้วยนะคะอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยกำนันก็บอกว่านะแถวแถวบ้านกำนันเช้าวันนี้ก็ไม่มีฝนเหมือนกันยี่สิบหกองศาคุณสกลอิทธิโชติสวัสดีค่ะส่วนของทาง TikTok นี่เช้าวันนี้มีผู้ที่ติดตามชมอยู่ สองพัน กว่าๆนะคะคุณนิรันดร์แย้มสะอาดคุณจำเนียนพุ่มบัวมาอรุณสวัสดิ์ยามเช้าสวัสดีตอนเช้ากับคุณเจี๊ยบด้วยนะคะก็ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจเลยดูเวลาแล้วนะน่าจะต้องลาหน้าจอไลฟ์สดกันก่อนนะคะพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง
สวพเก้าหนึ่งเราพึ่งได้